สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาพามาเบิ่งนะครับ ลูกสาวฮุตตันนะครับ เก้าเก้าเก้า นะครับ ท้องกับเจ้า KF สามสิบเอ็ด นะครับ ตัวหัวโล้นนี่เนาะครับ เป็นลูกสาวของฮุตตันนะครับท้องกับ KF สามสิบเอ็ด ได้สามเดือนแล้วนะครับ รอมาลุ้นกันอีกทีครับ ส่วนตัวมีเขานี่นะครับ ตัวมีเขาเป็นลูกของเจ้า cy ศูนย์เก้าหก ครับท้องกับ KF หกสิบแปด นะครับ ก็มารอลุ้นกันเลยนะครับ ว่าที่ได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ มาเบิ่งลักษณะนี่ครับ ลูกของเจ้าฮุตตันครับ เก้าเก้าเก้า นะครับ ชื่อน้องพอใจนะครับ สถานะตั้งท้อง สามเดือน นี่ลูกของ cy ศูนย์เก้าหก ครับท้องกับ KF หกสิบแปด ครับ สถานะตั้งท้อง สามเดือนคือกันนะครับ รอลุ้นพร้อมกันครับ มารอลุ้นพร้อมกันครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับผม